แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ในช่วงที่ผมฟอร์มรัฐบาลอยู่ แต่ทุกคนก็เห็นวันที่โหวตผมเป็นนายกก็มีพรรคพรรคหนึ่ง อภิปรายผมบอกถ้าคุณไม่รักษาสัจจะคำพูด ถ้าคุณตระบัดสัตย์คุณคำพูดของคุณถอยสักหน่อย
อืม
ผมจะโหวตให้พวกคุณหมดได้มาเจ็ดสิบกว่าเสียง
ครับจำได้ครับ
ผมผมเป็นนายกได้ทันทีนะตอนนั้น อันนั้นนี่คือถือว่าป๊อปที่สุด อันนั้นนี่ถือว่าถือว่าเป็น Maroon ไฟว์ ที่สุด มันยังมีถึงกระทั่ง Sepultura ถึง Iron Maiden ที่ ผมสามารถปิดจ็อบแล้วก็เป็นนายกได้ภายใน สองสาม อาทิตย์แรก เพียงแต่ว่าผมต้อง ไม่รักษาคำพูดกับกับคนที่พี่น้องกับที่เคยสัญญาให้ไว้ โดยที่ไม่มีโอกาสให้อธิบาย โดยที่ไม่ได้บอกว่าเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างนี้ ผมขาดเสียงอย่างนี้ ขอฟังความเห็นประชาชนหน่อยได้ไหม ถ้าผมจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่น
ครับ
เพราะการเมืองมันต้องมีความยืดหยุ่น ใช่ แต่มันต้องมีกระดูกสันหลังด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คงจะมาแบบนี้ ถ้าผมตัดสินใจแบบนี้ ถึงแม้ว่าผมต้องกลับคำพูดผม แต่ผมจะได้เป็นนายกนะ พี่น้องโอเคหรือเปล่า มันไม่มีโอกาสให้ผมทำอย่างนี้ แล้วผมก็ตัดสินใจว่าผมจะมีกระดูกสันหลังเลย แล้วแล้วแล้วผมก็ยังภูมิใจกับมันที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ เข้าสู่ ทำเนียบอย่างที่คิดไว้แต่อย่างน้อยผมรักษาคำพูด แล้วก็ยังรักษาสัจจะแล้วไปที่ไหนผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า ว่าต้อง owe explanation กับใครหรือมีคำอธิบายต้องอธิบายกับใครว่าเพราะอะไรถึงได้เป็นอย่างนั้น
อืม เก็บกระดูกสันหลังไว้ก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีโอกาส ผมมีโอกาสเยอะมาก
อืม
ที่ที่จะทำอย่างนั้น แต่ว่าผมก็ตัดสินใจว่าผมไม่ทำ แล้วก็แล้วก็วัดใจกันว่าเป็นยังไง แล้วตอนที่วัดใจผมก็ยังคิดว่ายังมีโอกาส ที่จะได้อยู่ แต่ว่าก็ในที่สุดมันก็มีกระบวนการสุดท้ายในวันสุดท้ายก่อนการโหวตนายกที่ที่ทำให้คนที่เคยสัญญาว่าจะเลือกไม่ได้มาประชุมกัน สรุปประเทศนี้นายกรัฐมนตรีความความได้ด้วยการไม่มาเป็นองค์ประชุม แค่นั้นเลย